Happy
Check one two one.
แปด
Check one two one two. Check one two one check one two one two. แมตช์ที่ สามสิบสี่ ประเภทคู่มือ BG สนามสอง คุณดรีมและคุณพึ่งจากทีมหมูตุ๋นพบกับคุณหมอเอและคุณกระต่ายจากทีมบ้านทองหยดกรรมการผู้ตัดสินคุณทีม แมตช์ที่ สามสิบสี่ สนามสอง ประเภทคู่มือ BG คุณดีมและคุณพึ่งจากทีมหมูตุ๋นพบกับคุณหมอเอและคุณกระต่ายจากทีมบ้านทองหยดกรรมการผู้ตัดสินคุณทีม นักกีฬาลงทำการแข่งขันในสนามที่สองครับ แมตช์ที่ สามสิบห้า ประเภทคู่มือ BG สนามสิบ คุณกุลธิดาและคุณกุลนิตจากทีมบ้านเบี้ยวพบกับคุณเอสและคุณโหน จากทีมตีที่มือเจ็บที่คอ กรรมการผู้ตัดสินคุณนพพร แมตช์ที่ สามสิบห้า สนามสิบ ประเภทคู่มือ BG คุณกุลธิดาและคุณกุลนิตจากทีมบ้านเบี้ยวพบกับคุณเอสและคุณโหนจากทีมตีที่มือเจ็บที่คอกรรมการผู้ตัดสินคุณนพพรนักกีฬาลงทำการแข่งขันในสนามที่สี่ครับ แมตช์ที่ สามสิบ สนามที่สี่ ประเภทคู่มือ BG คุณสัตวัฒน์และคุณณัฐธิดาจากทีมตุ้มตามการยาพบกับคุณปพิชยาและคุณสจีรัตน์จากทีมมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยกรรมการผู้ตัดสินคุณธราธร แมตช์ที่ สามสิบ สนามที่สี่ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงคุณสัตวัฒน์และคุณณัฐธิดาจากทีมตุ้มตามการยาขอให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่สี่ ประกาศครั้งที่สอง ประชาสัมพันธ์นะครับถึงคุณสัตวัฒน์และคุณณัฐธิยาจากทีมตุ้มตามการยางขอให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่สี่ กรรมการจับเวลาห้านาทีครับ แมตช์ที่สามสิบหก ประเภทคู่มือ BG สนามสิบเอ็ด คุณแฟรี่และคุณไบโอจากทีม เอส เอ็น แบดมินตันพบกับคุณฟางและคุณโอ๊คจากทีมดีที่มือเจ็บที่คอกรรมการผู้ตัดสินคุณจิดาภา แมตช์ที่สามสิบหกสนามสิบเอ็ดประเภทคู่มือ BG คุณแฟรี่และคุณไบโอจากทีม เอส เอ็น แบดมินตันพบกับคุณฟางและคุณโอ๊คจากทีมดีที่มือเจ็บที่คอกรรมการผู้ตัดสินคุณจิพาดา แมตช์ที่สามสิบหกสนามสิบเอ็ดครับ แมตช์ที่สามสิบเจ็ดสนามสิบสองประเภทคู่มือ BG คุณกฤษรัตน์และคุณปุณภพจากทีมเสือน้อยพบกับคุณสุภกรและคุณอภินันท์จากทีมเมืองพล กรรมการผู้ตัดสินคุณเบล แมตช์ที่สามสิบเจ็ดประเภทคู่มือ BG สนามสิบสองคุณกฤษรัตน์และคุณปุณภพจากทีมเสือน้อย แมตช์ที่สามสิบเช็คชื่อที่สนามที่สี่นะครับ แมตช์ที่สามสิบไปเช็คชื่อที่สนามสี่ก่อนนะครับ แมตช์ที่สามสิบเจ็ดประเภทคู่มือ BG สนามสิบสองคุณกฤษดาและคุณปุณภพจากทีมเสือน้อยพบกับคุณสุภกรและคุณอภินันท์จากทีมเมืองพลกรรมการผู้ตัดสินคุณเบล แมตช์ที่สามสิบเจ็ดสนามสิบสองประเภทคู่มือ BG คุณกฤษดาและคุณปุณภพจากทีมเสือน้อยพบกับคุณสุภกรและคุณอภินันท์จากทีมเมืองพล กรรมการผู้ตัดสินคุณเบล แมตช์ที่สามสิบเจ็ดสนามสิบสองครับ
ขอฟอร์มเต็มเลย ขอฟอร์มเต็มเลย ได้ น้ำเหมือนตีกวนค่ะทำดีอยู่แล้ว เต็มที่พร้อม ดูให้ดีไหมทางไหนลูกทางไหน
แมตช์ที่ สามสิบแปด สนามที่ หนึ่ง ประเภทคู่มือ BG คุณจูมงและคุณทิติรัตน์จากทีมหนองตาไก่สั่งลุยพบกับคุณกวินธิดาและคุณวรพงศ์จากทีมอย่าตีกัน กรรมการผู้ตัดสินคุณภัสสร แมตช์ที่ สามสิบแปด สนามหนึ่ง ประเภทคู่มือ BG คุณจูมงและคุณทิติรัตน์จากทีมหนองตาไก่สั่งลุย พบกับคุณกวินธิดาและคุณวรพงศ์จากทีมอย่าตีกัน กรรมการผู้ตัดสินคุณภัสสรแมตช์ที่ สามสิบแปด สนามที่ หนึ่งครับ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬานะครับที่ทำการแข่งขันเสร็จแล้วในแต่ละแมตช์ขอให้นักกีฬาเข้าไปตรวจสอบแต้มการแข่งขันในระบบได้เลยนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬานะครับที่ทำการแข่งขันเสร็จแล้วในแต่ละแมตช์ขอให้นักกีฬานะครับเข้าไปเช็คความถูกต้องของคะแนนในระบบได้เลยนะครับหากไม่มีการท้วงติงนะครับจะถือว่าคะแนนถูกต้อง ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬาที่ทำการแข่งขันเสร็จแล้วในแต่ละแมตช์ขอให้นักกีฬานะครับเข้าไปตรวจสอบความถูกต้องของคะแนนในระบบได้เลยนะครับหากไม่มีการท้วงติงนะครับภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับจะถือว่าคะแนนถูกต้องนะครับไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ
ทำดีอยู่นะ พร้อมยกไม้รอเลยข้อมือ ดีมากสวยมาก
แมตช์ที่ สามสิบเก้า สนาม ห้า ประเภทคู่มือ BG คุณโตและคุณแผ่นดินจากทีม เอส เอ็น แบดมินตันพบกับ คุณแชมป์และคุณต้นหอมจากทีมอีที่มือเจ็บไม่พอ กรรมการผู้ตัดสินคุณนัชนันท์ แมตช์ที่ สามสิบเก้า สนาม ห้า ประเภทคู่มือ BG คุณโตและคุณแผ่นดินจากทีม เอส เอ็ม แบดมินตันพบกับคุณแชมป์และคุณต้นหอมจากทีมอีที่มือเจ็บไม่พอ กรรมการผู้ตัดสินคุณนัชนันท์
ไม้เก่งข้อมือรอเลย
แมตช์ที่ สามสิบเก้า
พร้อม
สนามที่ ห้า ครับ
ยกไม้เก่งข้อมือรอ พร้อม นิดเดียวนิดเดียว ไม่ต้องรีบนะ ออก ทำดีแล้วไม่ต้องรีบ เบาไปหน่อย
แมตช์ที่สี่สิบ
ไม่เอาไม่
สนามสาม
ได้อยู่
ประเภทคู่มือ BG คุณสุรนันท์และคุณคุณากรจากทีมเสือน้อย พบกับคุณธรรมรัตน์และคุณวันชัยจากทีมกระทิงกลาว กรรมการผู้ตัดสินคุณเทียรนัย
บางคนยกบางคนไม่ยกค่ะ
แมตช์ที่ สี่สิบ สนามสาม ประเภทคู่มือ BG คุณสุรนันท์และคุณคุณากรจากทีมเสือน้อย
เอาไป
พบกับคุณธรรมรัตน์และคุณวันชัยจากทีมกระทิงกลาว กรรมการผู้ตัดสินคุณเทียรนัย
ยาวยาวยาวโอ้ยยาว
นักกีฬาแมตช์ที่ สี่สิบ
ยาวยาวลากมาเสมอครับเซตก่อนได้
สนามสามครับ
เซตแรกนี่เล่นตลกเลย
ไม่ตื่น
เลือก ดีแล้วมาพร้อมพร้อมไหม นิดเดียวยังก่อน หนึ่งที่สี่ครับ
ขอแซงๆนะจ๊ะขอทางเรา
อ๋อชีชีครับอ๋อชีชีเลือกแล้วเลือกแล้ว เขาตีแข็งแรง แต่ว่าจังหวะข้าวขากับข้าวเสียง เข้า เยี่ยมเอาลง ออกครับ ลงไหม
ออก ไม่โดนไม้ออก
พอพอ ตำแหน่งตำแหน่ง เป็นไม้เลยไม้สูง รัดพร้อม พร้อมพร้อมชนเร็ว พร้อมชนหน่อย เออเออเรียกเยี่ยมมากหรอ
แมตช์ที่ สี่สิบเอ็ดสนามที่เจ็ดประเภทคู่มือ
ไม่บอกเนี่ยก็โดดตีเนี่ย
BG คุณอภิชาติและคุณสุธาสินีจากทีม เอส ดับเบิลยู เอส พบกับคุณณัฐพงษ์และคุณประชา
รัดเลือกหน่อยไม้เขาสูงลงต่ำหน่อย
จากทีมบี พี ภูทรกรรมการผู้ตัดสินคุณอำมาลา
ไม้หนึ่งแล้วดักโอเอส
แมตช์ที่ สี่สิบเอ็ด สนามหก ประเภทคู่มือ BG คุณอภิชาติและคุณสุธาสินีจากทีม เอส ดับเบิลยู เอส พบกับคุณณัฐพงษ์และคุณประชาจากทีมบี
แล้วดักให้นะ ใจ
พี ภูทรกรรมการผู้ตัดสินคุณอำมาลา
อ๋อมันต้องกด
แมตช์ที่สี่สิบเอ็ดสนามที่เจ็ด
มันต้อง กดยาวๆก็ได้ดีแล้วที่ไม่อยากตก อ๋อเลือกเขี่ยนะ
เหมือนรักกันเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อขายของใช่ไหมพี่ไม่รู้ว่าหนูขายของ
เลือกเขี่ยเลือกเขี่ยเราพุ่งเข้าหาลูกมองลูกชัดๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แมตช์ที่สี่สิบสอง สนามที่เก้า ประเภทคู่มือ BG คุณอิทธิกรและคุณสุรตาจากทีมเสือน้อยพบกับ
รัดเขี่ยแล้วดักเอา นี่
คุณธีรการและคุณประธานี
เนี่ยถ้าเราเขี่ย
จากทีม Housing Coffee
จะได้ ถ้าเราเขี่ยลงก่อนเราจะได้บุก
กรรมการผู้ตัดสินคุณสลิสา แมตช์ที่ สี่สิบสอง สนามที่เก้า ประเภทคู่มือ BG คุณอิทธิกรและคุณสลุตา
บอสสองนะสอง
จากทีมเสือน้อยพบกับ คุณธีรการและคุณประธานีจากทีม Housing Coffee
อยู่อยู่ พร้อมมาชนเร็วพร้อมมาชน
กรรมการผู้ตัดสินคุณสลิสานักกีฬาแมตช์ที่ สี่สิบสอง สนามที่เก้าครับ
โอ้กูกูก็รู้
เหมือนไม่แต่งตา สีตาเข้มไปนิดนึงนะ
พร้อมค่อยเสิร์ฟ เอออยู่อยู่ ออก
โอ้
ไม่แน่ไม่เห็นไม่เห็นใช่ไหม สองนะสองนะนัดตีเขามีรอเลยลูกแรกตีแรงๆได้ไม่ได้ โอเคแล้วโอเคแล้ว เขาเสิร์ฟสูงใช่ไหม นัดเลือกไปเลยตรงกลาง ตรงกลาง
แข่งนู่นแม่แข่งยูเอส
นะต้องแรง
สนามสิบแม่
ต้องห่วง เอาหวดนะ หวด มันต้านอยู่มันต้านอยู่ สิบห้าเดี๋ยวเราต้องสิบห้าพี่ สิบห้าสามเจ็ดมาที่ออส
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬานะครับที่ทำการแข่งขันเสร็จแล้วในแต่ละแมตช์นะครับ ขอให้นักกีฬานะครับเข้าไปตรวจสอบแต้มการแข่งขันในระบบได้เลยนะครับ หากไม่มีการท้วงติงจากนักกีฬานะครับ จะถือว่าคะแนนถูกต้องไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬาที่ทำการแข่งขันเสร็จแล้วในแต่ละแมตช์นะครับ ขอให้นักกีฬานะครับ เข้าไปตรวจสอบแต้มการแข่งขันนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องของคะแนน หากไม่มีการท้วงติงนะครับไปตรวจสอบคะแนนนะครับ
ลูกลูกลูกตบลูกตอนตบอ่ะไม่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 ต้องไม่ไม่ต้องเร่งก็ได้ครับ
จะถือว่าคะแนนถูกต้อง
ตบเบาๆเอามุมมุมไว้ก่อน
ไม่สามารถแก้ไขภายหลังได้
ยังไงเขาก็ผวาอยู่แล้ว
จริงๆมันแรงไป
แรงไป แต่ดีดีแต่ดีมากดีมาก
พี่ตัวเขาไม่นั่งใน
เดี๋ยวผมเอาก็
<laughs>
เดียวนิดเดียว เยี่ยมเยี่ยม
แมตช์ที่ สี่สิบสาม สนาม หก ประเภทคู่มือ BG คุณชิสนุและคุณกิติชัย จากทีม เอ็ม ยู ที ยี่สิบเจ็ด พบกับคุณโบและคุณพีจากทีมบ้านทองหยด กรรมการผู้ตัดสินคุณวงสวัสดิ์ แมตช์ที่ สี่สิบสาม สนาม หก ประเภทคู่มือ BG คุณชิสนุและคุณกิติชัย จากทีม เอ็ม ยู ที ยี่สิบเจ็ด พบกับคุณโบและคุณพีจากทีมบ้านทองหยด กรรมการผู้ตัดสินคุณวงสวัสดิ์ แมตช์ที่ สี่สิบสาม สนามที่ หก นะครับ แมตช์ที่ สี่สิบสี่ สนามที่ สิบ ประเภทคู่มือ BG คุณก้าวและคุณวาดจากทีม เอส เอ็น แบดมินตันพบกับ คุณสิทธินันท์และคุณกิติทัศน์จากทีม เอ็น ที กรรมการผู้ตัดสินคุณทัศน์ดนัย แมตช์ที่ สี่สิบสี่ ประเภทคู่มือ BG สนาม สิบ คุณก้าวและคุณวาดจากทีม เอส เอ็น แบดมินตันพบกับคุณสิทธินันท์และคุณกิติทัศน์จากทีม เอ็น ที กรรมการผู้ตัดสินคุณทัศน์ดนัย แมตช์ที่ สี่สิบสี่ สนามที่ สิบ
หน่อยหน่อยหน่อยเร็ว โอ้ยโอ้ยเลยแจมโบ ลูกบอลเผา
ตาลายตาลาย มองเห็นตาแตงก็ตาลายแล้ว
เอ้าเหรอ
เขาดึงจังหวะสารวัตรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเรานอนเลย เรานอนเลย
ไม่ต้องแข่งกันนอน
เดี๋ยวเราดึงว่า เรานอนเลยนอนเปรย์
นอนปี ขอสเปรย์เหรอ เออขอสเปรย์ดู เรียกเรียกเรียกแพทย์เรียกแพทย์ด่วน น่าจะเจ็บน่าจะเป็น
เจ็บแพ้เปล่าแพ้บาง
ให้เขาส่งพยาบาลก่อนสารวัตรให้เขาโทรส่งพยาบาลแป๊บนึง
เขาเจ็บอยู่ใช่ไหม
เราเจ็บ
เจ็บอันไหนไม่รู้
สิบสิบต่อเจ็ด นี้เสร็จแล้ว ใส่นั่น ดูเจ็บนะ
แรงแต่ว่าข้อมือเร็ว
เออมันมันเขินไปมันไม่ต้องกูติด ไปเลย
ข้อมืออยู่นี่อยู่ถ้าข้อมือลงเนี้ยเรียบร้อย
ฝังหมดเลยเออเออ
แต่ไม่ต้องแรง
กดไม้ลงครับกดกดไม้ลง
เออ
กดไม้ลงอ่ะ คู่มันจะปัก นี่ก็ตกใจตุ๊บหน่อยอะไรเนี่ย
ในสนามที่สองแมตช์ที่สี่สิบห้าประเภทคู่มือ BG ทีมเสือน้อยคุณเฟิร์สคุณการ์ตูนพบกับทีมซันแอนแมนคุณแม็กคุณตี้ ลงทำการแข่งขันในสนามที่สอง ในสนามที่สอง แมตช์ที่สี่สิบห้าประเภทคู่มือ BG ทีมเสือน้อยคุณเฟิร์สคุณการ์ตูนพบกับทีม ซันแอนแมนคุณแม็กคุณตี้ ลงทำการแข่งขันในสนามที่สองกรรมการผู้ตัดสินคุณสุรพงษ์ ในสนามที่สิบเอ็ดแมตช์ที่สี่สิบหกประเภทคู่มือ BG ทีมตีที่มือเจ็บที่คอคุณผักคุณกัลยาพบกับทีมตีที่มือเจ็บที่คอคุณพจน์คุณปี ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบเอ็ด
ในสนามที่สิบเอ็ดแมตช์ที่สี่สิบหกประเภทคู่มือ BG ทีมตีที่มือเจ็บที่คอคุณถาคุณกัลยาพบกับทีมตีที่มือเจ็บที่คอคุณพบคุณบีลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบเอ็ดครับกรรมการผู้ตัดสินคุณจารุพร ในสนามที่สี่แมตช์ที่สี่สิบเจ็ดประเภทคู่มือ BG ทีมมิกเซอร์คุณอาคุณลิซ่าพบกับทีม ที แอนด์ ที คุณภูคุณเต้ลงทำการแข่งขันในสนามที่สี่ ในสนามที่สี่แมตช์ที่สี่สิบเจ็ดประเภทคู่มือ BG ทีมมิกเซอร์คุณอาคุณลิซ่าพบกับทีม ที แอนด์ ที คุณภูคุณเต้ลงทำการแข่งขันในสนามที่สี่กรรมการผู้ตัดสินคุณกิติศักดิ์ ในสนามที่หนึ่งแมตช์ที่สี่สิบแปดประเภทคู่มือ BG ทีมชีเสิร์ฟคุณชูบูคุณเบบี พบกับทีม ทูทีแบดมินตันคุณกี้คุณแจ็คลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่ง ในสนามที่หนึ่งแมตช์ที่สี่สิบแปดประเภทคู่มือ BG ทีมชีเสิร์ฟคุณชูบูคุณเบบีพบกับทีมทูทีแบดมินตันคุณกี้คุณแจ็คลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งกรรมการผู้ตัดสินคุณนพพร ในสนามที่สิบสองแมตช์ที่สี่สิบเก้าประเภทคู่มือ BG ทีมชีชีไครคุณไดคุณตองพบกับทีมตีที่มือเจ็บที่คอคุณตองคุณที ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบสองครับ ในสนามที่สิบสอง แมตช์ที่สี่สิบเก้าประเภทคู่มือ BG ทีมชีชีไครคุณไดคุณตองพบกับทีมตีที่มือเจ็บที่คอคุณตองคุณที
จะได้จะได้
ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบสองกรรมการผู้ตัดสิน
top top form กว่าเกมแรก
คุณจิดาภา
โน
แต่ว่า แต่ว่า ระวังเจ็บนะครับ เริ่มเริ่มวิ่งเยอะแล้ว
ใช่
เริ่มวิ่งเยอะแล้วระวังเจ็บ
ไป
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็
แค่นี้ก่อน
ในสนามที่ห้า
ฝั่งนู้นตึงมาก